กด ปีนเลย อ๋อ นั่นนี่ ไป ทีม A ไปฟีดออฟฟิศทีม A
หยุดครับหยุดไม่มีอะไรหยุดหยุดอยู่เฉย
อยู่กี่คนครับ
ที่เหลือดูคนเดียวที่เหลือ
นี่จิ้งจกนี่วัสลิน
เออ จิ้งจกนี่หว่า
ทำอย่างนี้เลยเหรอ
เอาไว้ทาอะไรนะ
ก็ทาปากพี่ข้าง
ก็คืออันเนี้ยนะไอ้ที่จิ้งจกตายเนี่ยคือวัสลีนเขาผลิตเองโดยไม่ได้รับอนุญาตนะเป็นวัสลีนทาปาก นะเนี่ย ดูสลากแปะ เนี่ยครีมเขาก็ทำจากตรงเนี้ย
มีวันหมดอายุด้วย
ไอ้นี่ทำอะไรเนี่ย ไอ้หนุ่ม น้องนี่ทำอะไร เนี่ย
อ๋ออันนี้ผมยังไม่ได้นี่ครับ
ไม่ใช่ทำอะไร วัสลีน ใช้เราใช้ด้วยป่ะ เราใช้ด้วยแล้วเนี่ย
ไม่แต่เนี่ยไอ้หม้อนี้ผมว่าจะทิ้งอยู่เลย
เพราะว่าฉลากระบุไว้ว่าสำหรับทาริมฝีปากเลยค่ะ
เราใช้จริงเหรอ
ตัวเนี้ยครับ
เอาจริงๆ
ผมจะใช้พวกใช้มือ
ไม่ใช่เราทาปากจริงเหรอ
ปากผมไม่ค่อยได้ทาแต่ผมทามือทามือผมมันแห้งอย่างเงี้ยผมก็ทา
โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตอะค่ะ ตัวที่ วัตถุดิบอยู่ตรงนี้ค่ะ
ตายแล้ว
มาหาหญิง
ชี้แจงได้
มีเอกสารยืนยันชี้แจง
ชี้แจงได้หมด
แล้วเห็นที่มีเตาแก๊สหม้อต้มอะไรนั่นคือยังไงอะ
อันนั้นเป็นรู้สึกจะต้มพวก ไอ้ ยาหม่องอะไรเนี่ยฮะ
นี่คือผสมมหาหิน
เขาเอาเลขคนอื่นมาทำไหม
ซึ่งจริงๆแล้วเขามีเลขอย.อยู่แล้ว แต่ว่ามีการตรวจสอบพบว่ามีการปลอมแปลงเลขอย.ในการผลิตยา แล้วก็รวมถึง ตัวยาทั้งแผนปัจจุบันแล้วก็แผนโบราณ ซึ่งผิดกับวัตถุประสงค์ในการ เปิดบริษัทที่เราได้มาเจอโรงงานแห่งนี้นะคะก็เป็น